เอา สวัสดีท่านผู้ชมครับผมวันนี้ก็ พักเที่ยงแล้วครับผมหลังจากการ เช็คทดสอบรถเกี่ยวข้าวคูโบต้าครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ มาที่ พักสงฆ์ สะคูนะครับผมสะคู อาจจะคุ้นคุ้นหน้าคุ้นตาครับผมเพราะว่าช่างเอี่ยวเคยมา รีวิวนะครับหรือเคยมา สายบุญนะครับ บริจาค อิฐหินปูนทรายสร้างเมรุนะครับ เดี๋ยวมาดูครับผม โอ้โห
เขาไม่คุยกับเราเลย แปลกไหมเขาไม่คุยกับเราเลย ใช่ไหม
สวัสดีครับ
ได้คลิปว่าช่างเหี่ยวก็ไม่คุยกับเราเลยแปลก ใช่ไหม
โอ้ช่างเอี่ยวมาก่อนแล้ว ได้อะไรมาเนี่ยพี่
แม่ก็มีใจอีกดวงแล้วหนูเติม
ป๊าด
หัวใจมีดวงเดียวแต่มันมีสี่ห้อง
มันมีเดียวเลย
เอาวันนี้มีช่างเอี่ยวสาวนุ่นแล้วก็เจ๊จ๋านะครับ
แสดงว่าหนูมีสี่ห้องเด็กไหมนี่
โอ้โห
เป็นไร
จะสำลักจะสำลัก
บารวยบารวย
สวัสดี กูฮอด
จะไปหลงสับสอบนะบ่มีขอบเลย เป็นบุกเกคือยัง
นุ่น วันนี้ได้เมนูอะไรเอ้าเจ๊จ๋าสวัสดีครับ
อะไรนะ
โอ้โห
กินข้าวเหรอ
กินข้าวนะ ขนมจีน อ๋อ
แม่เอาไว้ไหน เอาไว้ก่อนเป็นยังเลย
เอ่อสาวนุ่นต้อนรับกันด้วยอะไรบ้างแม่ครัว เอ้า
มีเยอะอยู่ตำซั่ว
ขนมจีน
ที่วัดต้อนรับ
นี่นะ อ๋
ที่วัดต้อนรับมีย่างปลา
อย่างปลาก็มีส้มตำก็มีขนมจีนก็มี โอ้โหทีมงานคูโบต้าครับวันนี้ <coughs> อิ่มท้องแน่นอนยังไม่ได้เกี่ยวเลยนะ จะหนักรถเพิ่มไหมเนี่ย <laughs> เอาพี่เอาเลย มา
เอาห้องล่างดีกว่าผมอะ
ฮะ ดีครับ
ก็ อาจจะนั่งเอฟเอฟก็ขยับมาอีกก็ได้จับขยับมาก็ได้
เอาเดี๋ยวก่อนที่ อ่า เราจะได้ไป ชมนะครับ สาวนุ่นทดลองขับรถเกี่ยวนะครับผมเดี๋ยวก็ ทาน ข้าวให้เสร็จก่อนนะครับเดี๋ยวจะได้ เอาวันนี้สาวนุ่น เป็นคนขับใช่ไหม
ไม่เขาให้หนูมาเดินให้กำลังใจเฉย
อ่ะ
โอ้หนูให้กินกำลังใจเฉยๆ
ครับเอ่ออันนี้เอ่อมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
โอ้โห
ก็ไม่ได้มีอะไรไม่ได้ค่าจ้าง
อะไรนะ
ก็ไม่มีอะไรไม่ได้ค่าจ้าง
อ่าแล้วน้องจะเอาเท่าไหร่ครับ
เออ
พี่จ้าเท่าไรดี
เองเขาถามเองไม่ได้ถามพี่จ๋าไม่เกี่ยวกัน
อ๋อหมื่นห้า
หมื่นห้า
อ่า
อืม
เข้าห้องไม่ต้องเอ้ยไม่ใช่
<laughs>
นู่น ถ้าไม่ได้ เมื่อกี้อ่ะไม่ต้องขับเลย
อ่า
เอาไม่ให้อ่ะทำไมเกี่ยวอะไรอ่ะ
สาวนุ่นครับพรีเซนเตอร์ครับผมงานนี้
เอาเกี่ยวอะไรล่ะ
เออ
บอกคนขับไม่ได้เกี่ยวอะไร
เอาช่างเอียวเนี่ยยังเคลียร์กันยังไม่ลงใช่ไหม
ยังยังผม
ยัง
นู่นอย่าขับเลยกลับบ้านนู่น
<laughs> ยังเคลียร์คดียังไม่ลงครับผมกับเจ๊จ๋านะครับ โอ้โห
ใหญ่เลย พี่หนุ่ยกินข้าวอ่ะ
จ้าจ้า อ่ะเดี๋ยวทานข้าวก่อนครับผมยังไงก็ ติดตามคลิป ต่อไปครับผม เอ่อเดี๋ยว ทีมงาน ยูทูบเบอร์จะได้ไปทดลองรถเกี่ยวข้าวคูโบต้าครับผม เดี๋ยวค่อยตามไปดูกันครับผมคลิปนี้บ๊ายบายครับขอบคุณมากครับ